สวัสดีกับคุณผู้ชมท่านด้วยนะครับคุยกับผม T.Monster Tvคุงนะวันนี้จะมารีวิวซิสเซอร์นะครับผม อ่าก็จะเป็นตัวนี้ตัวปูนะครับนะอ่ะมาเริ่มกันเลยนะครับอ่าเหมือนเดิมครับไม่ใส่เกียร์นะแล้วก็ไม่ใส่ฉายานะฮะ เรามาแบบกันเร็วๆนะก็คือตัวนี้ก็เป็นตัวอ่าสาย melee ลืมบอกนะครับเป็นสาย melee นะฮะอ่าเราจะมาบอกด้วยว่าข้อมูลเป็นสายอะไรเนาะนี่นะเป็นสาย melee นะ นะฮะ โอเคมาเริ่มที่เหมือนเดิมฮะ skill เอ่อตีปกติก่อนก็อยู่ที่ อ่าแปด แปดสิบเก้านะครับผมนะ การตีปกตินะครับ โอเคต่อมาลองคลิกขวานะ เหมือนจะเป็นการควง <laughs> ควงแบบกรรไกรข้างข้างตัวมั้งหรือเปล่านะประมาณนี้ก็ damage ประมาณเก้าร้อยยี่สิบเจ็ดนะฮะ อ่าประมาณนี้ก็ถือว่าแรงนะ สมัยก่อนกากกว่านี้นะสำหรับตัวนี้นะโอเคต่อมาเราจะมาลอง skill กันบ้างนะ skill E เหมือนเป็นการอ่ะผลักโล่ไหม ลองใหม่นะ อ่าแล้วก็ดูดเลือดด้วยนะก็ประมาณหกร้อยสิบนะครับเดี๋ยวลองใหม่ skill ค่อนข้าง cooldown ไวด้วยนะฮะแล้วก็ใช้ mana น้อยด้วยนะโอเคต่อมาเป็น skill R นะ เป็นการทุบพื้นแล้วก็สร้างโล่โล่มาข้างตัว damage เท่าไหร่ลืมดู หาลองใหม่ damage ประมาณสองร้อยเจ็ดสิบหกนะครับก็ ก็ถือว่า <laughs> ก็แรงอะนะฮะแรงใช้ได้สำหรับเริ่มต้นนะต่อมาเป็น skill C นะ เป็นการเรียกมอนออกมาแล้วก็ช่วยตีนะครับเดี๋ยวลอง damage โดยรวมได้เท่าไหร่ อ่าถึงขึ้นพันอยู่แล้วนะมันมีตัวช่วยตีนะฮะ อ่ะ ถึงสี่พันไหม ก็มันตีเรื่อยๆจนกว่าจะหมดเวลาก็ได้ถึงขึ้นได้เรื่อยๆนะครับนะ แต่ว่าตัวถ้าเกิดเราเลือกออกมาแล้วนะเป็น summon ออกมาใช่ไหมเราก็กด C ก็มันเป็นการพุ่งใส่ศัตรูแล้วก็ระเบิดประมาณนี้นะครับ damage ร้อยสองนะฮะนะเดี๋ยวลองใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับอ่ะลองใหม่ แล้วก็ลองกด C C เพื่ออันนี้ก่อนรอ cooldown ก่อนนะครับดู damage damage ก็คือดีนะก็เป็นตัวทำ damage ดีๆตัวนึงนะสำหรับผู้เล่นใหม่นะแต่ว่าผู้เล่นสำหรับผู้เล่นเก่านี่คือแบบเออไม่ค่อยเป็นตัวดีสำหรับการเล่นเท่าไหร่นะ <laughs> ตัวมันบางครับไม่ใช่อะไรหรอกนะครับโอเคต่อไปลอง skill C แบบพุ่งพุ่งตีนะ ก็ประมาณนั้นนะครับตามนั้นร้อยเก้าสิบสี่นะครับโอเคต่อไป ulti เป็นการเหมือนในซีรีส์เลยคือ <laughs> ใช้แล้วไม่ตายเหมือนในซีรีส์นะ ตู้มแบบนี้นะ สองพันเก้า โอ้ถือว่าแรงใช้ได้นะครับเดี๋ยวลองอีกรอบนึงนะครับ damage เท่าเดิมหรือเปล่านะครับ คือแบบในซีรีส์ใช้แล้วตายแต่ในเกมใช้แล้วไม่ตายนะ <laughs> เป็นตัวที่แบบออกมาแค่ตอนเดียวแล้วก็ตายนะ แต่ว่าในเกมนี้โหดนะ เอาเอาโดนสองตัวด้วยอ่ะเอาขึ้นห้าพันแปดเลยโหแรงได้แรงมากเลยนะครับ อันนี้ขนาดยังไม่ใส่เกียร์นะใส่ฉายาก็ไม่ใส่นะก็แรงแรงใช้ได้นะสำหรับมือใหม่นะครับแต่ว่าสำหรับ end game เนี่ยไม่ค่อยมีใครใช้เท่าไหร่นะ ตู้มนะ อ่าสองพันเก้านะเอานับสองพันเก้าแล้วกันนะสูงสุดนะครับโอเคต่อมาลองเหมือนเดิมนะ เข็มขัดเนาะเข็มขัดก็จะเป็นเข็มขัดหาก่อนนะครับผมมีเรียกว่าผมมีทุกเส้นเลยว่าได้นะ <laughs> เนี่ยนี่นะครับผมนะก็เข็มขัดก็จะบวก อ่า damage melee ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะกับเอ่อเวลาเรียกมอนมั้งนะฮะเดี๋ยวลองดูกันนะตีปกติก็จะขึ้นมาหนึ่งร้อย ยี่สิบแปดนะครับต่อไปลองคลิกขวาดูนะ ขึ้นมา หนึ่งพันห้าร้อย โอ้ถือว่าแรงใช้ได้นะ อ่า หนึ่งพันห้าร้อย นะครับโอเคต่อมาลอง skill E หกร้อย หกร้อยประมาณหกร้อยสิบสองนะครับ หกร้อยสิบสองก็ถือว่าแรงมั้งมั้งนะ <laughs> มั้งนะฮะเหมือนว่า skill ไม่ค่อยแรงเนาะเพราะว่ามันบวก melee นะบวกโจมตีปกติมันเลยแรงนะ โอ้ยมา โอ้ขึ้นมาขึ้นมาประมาณสี่ร้อยนะครับสี่ร้อยห้าสิบเก้าใช่ไหม อ่าอีกรอบนึง อ่าสี่ร้อยห้าสิบเก้านะครับโอเคต่อไปลอง skill C เรียกออกมาแล้วก็ตีดูนะมันเหมือนมันจะบวก damage ปูตรงนี้มากกว่านะคือแรงขึ้นแต่ว่าผมก็ไม่เห็นความแรงมันเท่าไหร่ อาจจะต้องใส่ Temporal Time Wind ถึงจะแรงขึ้นนะ อ่าอ่าแล้วก็ลอง skill C อีกรอบนึงตู้ เท่าเดิม <laughs> เท่าเดิมเลยคือแบบโอ้ไม่ไม่ต้อง คือแบบเราไม่ต้องกด skill C ซ้ำอีกรอบเพราะว่า ไม่มีประโยชน์อะไรเลยอะนะฮะอ่ะแล้วก็กดเรียกออกมาแล้วตีอย่างเดียวครับเอาง่ายๆครับนะตัวนี้นะ ประโยชน์คือตีดีกว่านะ ถ้าเกิดเรากดตีอีกรอบนึงคือ damage ไม่แรงอะระเบิดไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับอ่ะ damage ตู้มมาร้อยสองนะประมาณนั้นนะโอเคต่อมาลอง ulti นะ ปิ๊บ ตู้มนะครับ โอ้โหขึ้นโอ้โหหมื่นเลยหมื่นหมื่นคือแบบ ulti แรงมากแล้วขึ้นหมื่นเลยนะครับถ้าเกิดใส่เข็มขัดนะ โอเคเดี๋ยวลองใหม่นะลองใหม่ อ่ะ <laughs> มอนตายก่อนครับนะเอาใหม่เอาใหม่รีรี mana รอแต่ข้อเสียของ ulti ของตัวนี้นะครับคือมันใช้ mana เยอะนะใช้ตั้งร้อยหนึ่งเลยนะครับเดี๋ยวลองนะปึ๊บ ตู้ม หมื่นสองนะครับประมาณนั้นเพราะ นะก็ประมาณหมื่นสองคือแรงใช้ได้นะต่อมาเราจะใส่ Temporal Time Wind ด้วยนะครับเป็น เกียร์สลับโลกริวคีโดยเฉพาะนะครับ อ่าอันนี้ นะครับโอเคลองตีปกติปุ๊บขึ้นประมาณสองร้อยสี่สิบเจ็ดนะ คลิกขวาขึ้นประมาณ สองพันห้าร้อย ก็แรงใช้ได้นะครับมามาไปอย่างรวดเร็วนะครับผมปุ๊บ ยู อี พันขึ้นพันเลยนะพันสองเลยนะครับเอาใหม่ มอนแตกเลยถ้าเกิดใส่เซตแล้วมอนจะคือแบบโดนเลยอะเดี๋ยวไปตรงนู้นดีกว่านะอ่ะถ้าเกิดใส่เซตอะคือมอนตรงนู้นคือไม่รอดนะเพราะว่ามันแรงมากเลยนะเข็มขัดผมมันยังไม่ได้บวกเลยเลยนะก็ยังแรงนะดูดินะฮะคือยังไม่ได้บวกอะไรเลยนะเนี่ยเนี่ยยังไม่ได้บวกเลยนะแล้วก็ไทเบโลก็ยังไม่ได้บวกนะครับนะโอเคต่อมาลองใหม่นะ skill E ประมาณพันสองเออพันพันยี่สิบนะครับก็ถ้าเกิดโดนกับมอนก็น่าจะแรงขึ้นกว่าเดิมนะอันนี้มันเป็นมอน test เนาะอ่ามันเหมือนสายแพ้ทางอะไรด้วยนะเดี๋ยวลองตัวนี้ดิโอ้โหเบามากเลยมันเป็นสายอะไรวะผมก็จำไม่ได้เอ่อดัมมี่มันเป็นสายเนาะมันก็จะมีพวกแพ้ทางชนะทางด้วยนะแต่ว่าเน้นนะอ่าส่วนใหญ่ก็จะไปตีตัวที่แบบเนาะก็เป็นบอสเนาะบอสก็จะมีแพ้ทางชนะทางอันนี้ผมไม่รีวิวแล้วกันนะผมจะรีวิวเฉพาะมอนทั่วไปแล้วก็ damage โดยรวมแล้วกันนะครับโอเคเรามาเริ่มที่ skill E กันนะครับผมอ่ะพันยี่สิบนะก็แรงใช้ได้นะใส่ไทเบโลทำเว้นโอเคต่อไปลอง R ดูทำไมมันเบาจังเลย เหมือนมันจะเบานะอ่ะลองใหม่โอ้โหประมาณเจ็ดร้อยหกสิบห้าก็ถือว่าเบามากเลย นะครับมาต่อไปลอง skill C ดูนะครับแล้วก็ damage คือแบบแรงขึ้นอยู่อยู่แล้วนะครับเพราะว่านะมันบวกโจมตีปกติแล้วก็เทมเพลทำเว็บบวกสิบออเซตนะครับอ่าลอง C รอบนึงฮะเจ็ดพันเลยเหรอไม่ใช่มั้งตะกี้ได้ damage สะสมเดี๋ยวผมลองใหม่นะเรียกออกมานะเรียกฟูออกมานะครับผมนะเดี๋ยวลองเอาเอา bug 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 <laughs> ภาพสั่นเลยโอ้โหไม่แรงอย่ากดเลยครับคือขนาดใส่เทมเปโลทำเว้นแล้วยังไม่แรงเลยคือแบบไม่แนะนำกด C ครั้งที่สองเนาะโอเคต่อไปลอง ulti นะครับโอ้โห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 สองหมื่นโอ้โหแรงแรงมากเลยนะหลับสำหรับมือใหม่นี่คือแรงมากเลยนะฮะเดี๋ยวลองอีกรอบหนึ่งนะครับผมอ่านะครับสองหมื่นก็สองหมื่นเก้าร้อยสี่สิบนะก็แรงใช้ได้นะครับนะก็สำหรับตัวนี้นะถ้าเกิดใครจะทำก็ทำได้นะแต่ว่ายังไงทุกคนก็ต้องทำอยู่แล้วใช่ไหมเพราะว่าทุกคนอยากจะทำ survive ใช่ไหมครับก็ต้องทำอยู่ดีนะก็ถ้าเกิดใครแบบเวลาว่างเวลาว่างอ่ะก็มาทำหาเกียร์มาได้นะเกียร์ก็ใช้ของไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับก็เอาเป็นตัวเล่นสนุกได้นะคือแบบเอาเป็นตัวเล่นสนุกได้อยู่นะครับนะก็ถ้าเกิดใครอยากทำก็ทำได้ครับนะแต่ว่าผมยังไม่ค่อยแนะนำนะถ้าเกิดจะปั้นแบบสุดๆนะครับนะตัวนี้คือแบบ damage ก็พอใช้ได้แต่แบบมันตัวบางมากเลยนะครับนะก็เลยไม่ค่อยแนะนำมือใหม่ให้เล่นเท่าไหร่นะครับนะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด sub เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ผมด้วยนะครับนะใครมีอะไรสงสัยก็ลองคอมเมนต์ไว้เดี๋ยวผมจะมาตอบให้แล้วกันนะครับผมนะ สำหรับคลิปอ่าคลิปสอนหาเข็มขัด Another Rider เอาไว้ก่อนนะเดี๋ยวรอ part สองมาก่อนนะมันจะมี item อะไรหาใหม่อีกไหมเดี๋ยวผมจะมาเดี๋ยวผมจะมาสอนหา item อีเวนต์รวดเดียวทีเดียวเลยแล้วกันนะถ้าเกิดใครรอไอ้พวกหาของเข็มขัดพวก Another Rider อะไรอย่างนี้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะมาสอนทีเดียวเลยนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนครับบ๊ายบายครับซิวบายจ้าเจอกันครับผม